ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพันเอกยุทธศิลป์บรรเทา นะครับโปรเซบี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คครับกำลังซ้อมชิปอยู่ มี เพื่อนนักกอล์ฟหลายๆคนแล้วก็น้องๆเยาวชนถามว่า เวลาออกรอบหรือเวลาแข่งขัน ลูกเขาอยู่บริเวณข้างกรีนนะครับเพื่อจะใช้วิธีการชิป มีหลักในการคิดหลักๆอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปชมครับ ครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่ผมจะคำนึงถึงเสมอเวลาผมชิปอันดับแรกเลยครับที่สำคัญก็คือ จุดตกครับทุกคนอาจจะทราบดีว่าจะให้ตกเท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่นะครับ อันที่สองก็คือ สิ่งที่คนไม่ค่อยค่อยคำนึงถึงเวลาซ้อมก็คือเวลาแข่งหรือเวลาใช้จริงในสนามเวลาออกรอบก็คือ การเกิดสปินนะครับ อันนี้สำคัญนะครับว่าสปินมากสปินน้อยเราจะทำยังไงต้องคำนึงถึงนะครับ และอันสุดท้ายอันที่สาม ก็คือน้ำหนักในการชิปว่าเราจะใช้น้ำหนักเท่าไหร่ backstroke เท่าไหร่ ตามมาชมการฝึกกันครับ ชมครับสิ่งแรกที่เราจะ นำมาใช้คืออุปกรณ์ง่ายๆนะครับผมมีเครื่องช่วยฝึกก็คือหนึ่งแผ่นเพจธรรมดาที่อันนี้ลงทุนหน่อยนะครับทำก็ไม่กี่บาทนะครับให้ร้านก็ทำเป็นอะคริลิกครับ ง่ายๆอันที่สองคืออาจจะใช้ทีก็ได้ครับ นะครับอันที่สามคือใช้ ทีมัดกับเชือกธรรมดานะครับ ก็เป็นเชือกยางยืดธรรมดาซื้อเมตรละไม่กี่บาทครับสองสาม สองสามเมตรนะครับนี่ฮะ เอาไว้ทำอะไรครับ อันแรกก็คือจุดที่สำคัญที่เราจะพูดถึงจุดแรกก็คือการหาจุดตกครับ การหาจุดตกนั้นผมจะเริ่มต้นที่ pitching ครับ pitching ของเรา จะตกครึ่งวิ่งครึ่งใน speed อยู่ที่เก้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราไปสนามกอล์ฟเวลาจะไปแข่งเราต้อง test กรีนก่อนว่าเราชิปไปแล้วมันวิ่งตามที่เรากำหนดไหมถ้าสมมติว่าตกครึ่งแล้ววิ่งมากกว่าครึ่งแสดงว่า speed นั้นมากกว่าเก้าอันนี้ก็คือหลักการง่ายๆวิธีการฝึกซ้อมนะครับผมอยู่ที่สนามฝึกซ้อมก็ผมมีลูกอยู่ตรงนี้นะครับผมกำหนด กำหนดไว้นะครับตรงนี้นะครับกำหนดไว้ตรงนี้ แล้วผมก็จะเดินไปนับเก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ สิบสี่ เก้า นั่นหมายความว่าผมต้อง กลับไปอีกเจ็ดเพราะว่าผมจะใช้ pitching นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ผมอาจจะใช้เพจวางตรงนี้ นะครับ หรืออาจจะใช้อย่างอื่นอย่างเช่นที ปักลงไปก็ได้นะครับ นะครับได้หมดเลยแต่ในที่นี้เพื่อความง่ายนะครับผมก็จะใช้อีกตัวหนึ่งก็คือผมใช้ เชือกครับ เชือกยางยืดครับยางยืดลักษณะนี้ครับ นี่ครับ ให้มันขนานตั้งฉากนะครับกับจุดที่เรา จะซ้อมนะครับนี่ฮะ นี่ครับเชือกดึงเป็นยางยืดครับมันสามารถยืดได้ สักสักสองเมตรนะฮะมันก็จะยืดได้ถึงสามเมตรนะครับทางข้างทางเลย นี่ครับ นะฮะ แค่นี้ครับก็เสร็จแล้วครับ อ่าผมก็ เตรียมอุปกรณ์ของผมเสร็จ ผมใช้ยางยืดนะครับ ตกครึ่งวิ่งครึ่งนะครับผมก็เลือก pitching มาเลยนะครับตกครึ่งวิ่งครึ่งคราวนี้ผมก็กำหนดว่าผมจะฝึกตก นะครับผมเล็งลาย แล้วก็จะดูว่าตกตรงเส้นไหม นะครับแล้วก็ดูที่ว่าจะวิ่งถึง พอดีไหมนะครับ อ่าตก อ่า เลยไปแสดงว่าผมผมเลยไปประมาณสักหลาหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมต้องตกใกล้กว่านะครับก่อนถึงประมาณสักครึ่งหลาอ่าผมลดลงครึ่งหลา นะครับก่อนถึงเส้นนะฮะ ก่อนถึงเส้น โอ้โหเป๊ะเลยครับเกือบลงหลุมครับ อันนี้คือวิธีการฝึกซ้อมสำหรับ การหาจุดตกครับส่วนหลักอันอื่นครับอย่างเช่น เราจะใช้ต่ำกว่าอย่างเช่นเราจะใช้ sand นะครับห้าสิบหกองศา ปกติแล้ว sand นั้นจะอยู่ที่ประมาณ หกวิ่งสี่นะครับหกวิ่งสี่นะครับหรือเจ็ดวิ่งสามนะครับขึ้นอยู่กับ สภาพของของกรีนนะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้เหล็กเก้านะครับเราก็จะตกสี่ วิ่งไปอีกหก นะครับ เหล็กแปดนะครับ นะครับตกสามวิ่งเจ็ดนะครับเหล็กเจ็ด ตกสองนะครับวิ่งแปด เอาไปฝึกดูครับหากำหนดน้ำหนักของ หากำหนดของจุดตกของตัวเองให้ได้แล้วท่านจะเป็นนักกอล์ฟที่ชิปดีในการกำหนดจุดตกครับ ครับมาดูในวิธีการที่สองคือ การสร้างสปิน วิธีการฝึกการสร้างสปินอ่ะมีทั้งหลายๆแบบนะครับ ก็คือแบบที่อยู่กับที่กับแบบเคลื่อนที่โดยการใช้เคลื่อนไหว แล้วก็การใช้การ set up นะครับ ถ้าเป็นการ set up อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราก็ยืนตามปกตินะครับ อ่าจะให้เกิดสปินนะครับอย่าลืมว่าการทำให้สปินก็คือเหล็กเนี่ยก็ถ้าผมใช้ pitching ก็คูณด้วย ด้วยด้วยด้วย หนึ่งพัน นะฮะก็จะออกมาเป็นเป็น หมื่น รอบต่อนาที แต่ระยะใกล้ๆอาจจะทำงานไม่ไม่ถึงนะครับ หลักการง่ายๆครับหลักทาง คิดเกี่ยวกับเรื่องการสปินนะครับ ก็คือการสัมผัสให้ลูกนะครับ ลักษณะของลูก นะครับ ที่ผมยืนอยู่เนี่ย กับใบเหล็กนะครับ โดยที่จะมีการล่องที่ลึกแล้วก็คมนะครับ ก็คือทำให้เกิดสปินคือ หน้าเหล็กนะครับ จะปะทะลูกนะครับ จากขอบบนของลูก แล้ว รีดลงไปนะครับ เพื่อจะให้ลูกวิ่งตาม ขอบร่องนั้นจนถึงตั้งแต่ ใบเหล็กนะครับ ตรง leading edge เนี่ยจนไปถึงขอบใบบนนะครับ แล้วก็ลูกก็จะพุ่งไปแล้วก็จะมีสปิน อันนี้คือหลักการง่ายๆ ส่วนวิธีการแบบ set up นะครับ ก็คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เรายืน ยืนแบบเปิดนะครับ เปิดหมายความว่าถ้าเราเปิดเปิดหน้าเหล็กนะครับ หน้าเหล็ก สิบห้า องศา เวลาเรายืนก็ยืนให้เปิด สิบห้า องศา อันนี้คือปกติ แล้วก็เปิดไปเท้าซ้ายไป สิบห้า องศา นะครับ อันนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้การเคลื่อนไหวนะครับทำให้เกิดสปินมากขึ้นก็คือ การเคลื่อนไหวนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับ พยายามเคลื่อนไหว ในแนวของ มุม แต่ถ้ามุมนะครับหักข้อมือ ระหว่างการขึ้นให้เร็วขึ้น แต่ก็มีจุดเสียเหมือนกันที่จะทำให้เกิดการ หลังลูก ถ้าสมมุติว่า เราคลายไม่ทันนะครับ เราคลายไม่ทันแล้วก็มือเนี่ยไม่ได้อยู่หน้าลูกจริง แล้วก็ลำตัวไม่ได้อยู่หน้าลูก ก็จะทำให้ไม่มีสปินนะครับ อาจจะเจอหลังลูกได้ แล้วลองมาฝึกดูครับ หลักการง่ายๆคือเปิดเท้าก่อน เปิดใบเหล็ก นะครับ น้ำหนักตัวอยู่เท้าซ้ายมืออยู่หน้าลูกนะครับ นะครับ แล้วก็เวลาขึ้นนะครับ ชันมากก็ไม่ดีนะครับ ต่อให้พอเหมาะก็เป็นการฝึกนะครับ ลูกจะเกิดสปินมากขึ้นครับ ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องที่สามกันเกี่ยวกับการกำหนดน้ำหนักครับ ผมให้ความสำคัญไปอยู่ที่การ backstroke ครับ เพราะการ backstroke เป็นการกำหนดให้เกิดระยะขึ้นมา อ ของผมนะครับจะอยู่ที่ดึงไปข้างหลังนะครับ backstroke ไปที่ แปด นิ้ว ลูกจะตกแล้วหยุดอยู่ที่ สิบ ฟุตครับ แล้วก็ สิบสอง นิ้ว จะอยู่ที่ ยี่สิบ ฟุต แล้วก็ สิบหก นิ้วจะอยู่ที่ สิบ หลาหรือ อยู่ที่ อ่าสามสิบ ฟุตครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมนับเก้าเมื่อกี้นี้ สิบเจ็ด ก็คือสี่ สี่สิบหก ฟุต เพราะฉะนั้นผมก็อยู่ที่ราวๆนะครับประมาณ สิบหก นิ้วขึ้นไปนะครับ สิบหก นิ้ว backstroke นะครับ สิบหก นิ้ว ระยะจะพอดีเลยครับ ให้จินตนาการหรืออินไปกับการพัตต์นะฮะ ให้น้ำหนักอยู่ตรงนั้นพอดีครับ มาดูกันครับว่าเราจะซ้อมยังไงครับ นะครับ pitching ไปประมาณสัก สิบหก นิ้วครับ หรือฟุตกว่าๆครับ นะครับ อ่า พอดีเลยครับนะฮะ พอดีเลยครับ ผมก็จะลากไปตามปกตินะครับ เป็นการฝึกนะครับ เป๊ะเลย เป๊ะเลยครับผม พอดีเลยนะครับ ครับนี่นะครับวิธีการฝึกการกำหนดน้ำหนักโดยการใช้ backstroke นะครับ ผมให้ความสำคัญไปเรื่องนี้ นี่ก็คือเรื่องที่สามนะครับ ผมหวังว่าการฝึกทั้งสามอย่างนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมครับ ครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ผมพันเอกยุสินบรรเทาโปรเสบี้ ถ้าคุณรู้คุณทำได้ครับ